พี่น้องครับ ก็เห็นคุณหมอชลน่านและคุณเรวัต อืมกำลังซัดกันนัว เอาจั่งใดก็แล้วแต่ครับผมก็ให้กำลังใจคุณหมอชลน่าน ก็ยังให้กำลังใจรัฐบาลอยู่ นะครับเอาก็เป็นกำลังใจให้สู้ๆสิ่งใดที่ว่ามันดีก็เฮ็ดไป สิ่งใดที่มันแย่ๆก็ปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้น สังคมทุกวันนี้เป็นสังคมที่โจมตีใส่ร้ายแล้วก็ป้ายสีเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่ผู้อื่น นะครับจั่งใดก็แล้วแต่ทุกคน บ่ว่าสิเป็น นายจตุพร ท่านเรวัต ผู้การแต้ม ทนายเดชาที่ผมไล่มาเนี่ยเต้มงคลกิจ ทนายนกเขา ไผก็แล้วแต่หลายๆคน เอาจั่งซี้ดีบ่ ให้มาเฮามาซอยสร้างชาติสร้างประเทศ สร้างความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนสิ่งใดดีก็ ซอยกัน สิ่งใดบ่ดีก็ฝากรัฐบาลให้ปรับปรุงแล้วก็แก้ไขดีกว่ามาสาดโคลนใส่กันเปียกทุกฝ่าย มันบ่เป็นผลดี นะครับถ้าหาแสงมันก็หาได้ทุกคน บ่ว่าแสงนั้นสิแสงดีแสงดำ หรือแสงมรกต หรือสิแสงจั่งใดก็แล้วแต่ ซอยกัน เพื่อชาติบ้านเมืองของเราให้มันดีรุ่งเรืองเหลืองเหลี่ยม ปราศจากจากสิ่งชั่วร้าย อย่าซ้ำเติมกันเถอะครับ มาจับมือกันและสร้างประเทศสร้างชาติไปด้วยกัน มาร่วมไม้ร่วมมือปกป้องสถาบันไปด้วยกัน นะครับเรื่องขี้หมูขี้หมาสิ่งใดที่มัน พอผ่านก็ผ่านสิ่งใดที่มันที่แก้ไขปรับปรุงซอยกันก็ซอยกัน เรื่องการเสพยา มันบ่ดีจัก จักอย่างดอกบ่ว่าสิยาเสพติดประเภทใดตั้งแต่เหล้าสุรา ยาสุโขทัยยากาแมวหยังก็แล้วแต่บ่ดีบ่ดีจักอย่างครับถือว่าสิ่งเสพติด ผมนี่บ่หยิบใส่ปากใส่ร่างกายใส่หัวใจเลยผมยังอยู่ได้ ก็บ่เห็นมันสิเป็นสิตายเลย ฝากทุกคน ทางที่ดีอย่ากินเถาะอย่าเสพเถาะอย่าค้าเถาะอย่าขายเถาะแนวบ่ดี เอาจั่งซี้บ่ต้องให้มันมีปัญหาแก้ กฎหมายมันแก้ดีปานใดถ้าเราบ่ปฏิบัติตาม มันก็แย่ๆก็ชั่วคือเก่านั่นล่ะ บ่กระทำตามกฎหมายน่ะ ฉะนั้นมารักษามาเฮ็ดมาประพฤติและปฏิบัติตัวไผตัวมันดีกว่า นะครับอย่าให้คนอื่นมาแก้ให้เถาะอย่าคนอื่นมาทำให้อย่าคนอื่นมาบอกมาสอนเถาะ เฮ็ดตัวเจ้าของซะประพฤติตัวเจ้าของให้มันดีทำตัวเจ้าของให้มันดี ผมก็บ่เห็นผมสิเป็นหยังเลย สุรายาอิหยังก็แล้วแต่ ผมกินข้าวอย่างเดียว ข้าวกับปลากับอาหารที่อร่อยอร่อยผมยังอยู่ได้ บ่ได้เดือดร้อนหยังเลยบ่ได้เสียเงินเสียคำพร้อม ฉะนั้นสิ่งใดที่มันดีเรามาช่วยกันปรับปรุงแก้ไข อย่างกฎหมายกฎหมายแก้ไปมันก็ส่ำนั้นล่ะบ่มีประโยชน์ดอกแก้ไขสันดานเจ้าของซะ นะครับก็เป็นกำลังใจให้รัฐบาลคือเก่าจั่งใดผมก็ ไปกับเพื่อไทย เพราะว่าผมมาแต่ไทยรักไทยพู้นแล้ว ผมบ่เปลี่ยนแปลงมาสิจั่งใดก็แล้วแต่ต้องให้กำลังใจกัน สิ่งใดที่บ่ดีก็ช่วยฝากรัฐบาลให้ปรับปรุงและแก้ไข มันบ่มีผู้ใดเฮ็ดดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ หายาก พรรคการเมืองบักใดก็แล้วแต่ พวกมาเก้าปีแม่นเฮ็ดระยำเลย บ่ต้องไปโทษผู้นั้นบ่ต้องไปโทษผู้นี้พรรคนั้นพรรคนี้ อ่าพรรคอัปปีที่ผ่านมาเบิ่งหนึ่งนี่พรรคการเมือง อยู่เก้าปีเฮ็ดหมายังบ่ได้ดอก ฝากไว้ให้คิดครับพี่น้องฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันครับ ไปกับรัฐบาลครับ เป็นกำลังใจให้หมอชลน่านและนายกเศรษฐา สวัสดีครับ